ค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาชมรถนะคะเป็น MG S5 EV ค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถที่จะส่งมอบคุณลูกค้าค่ะ เป็นลูกค้าที่ซื้อสดเลยนะคะ เป็นรถของพี่แอมค่ะนะคะคันนี้ซื้อเป็นของขวัญให้คุณลูกสาวนะคะสำหรับการก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะคะ ปีหนึ่งของ ลูกสาวของคุณลูกค้าค่ะ ซึ่งเป็นของขวัญที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ และก็ขอแสดงความยินดีกับ พี่แอมและก็ครอบครัวด้วยค่ะนะคะ ที่จะรับรถไฟฟ้าคันนี้เป็นคันแรกของครอบครัวนะคะ แล้วก็ที่เขามั่นใจที่จะเลือก MG เป็นแบรนด์ MG ของเรานะคะ แล้วก็มั่นใจในแบรนด์แล้วก็ศูนย์บริการที่มีครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ช่างผู้ชำนาญการที่จะช่วยดูแลหลังการขายคุณลูกค้านะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น MG S5 EV รุ่น V นะคะ รุ่น V ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดค่ะนะคะ เป็น long range ค่ะนะคะรุ่นนี้ซึ่งขับไกลนะคะอยู่ที่ 550 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เลยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่แบบ NMC ค่ะ 64 กิโลวัตต์นะคะ เดี๋ยวสักครู่เรามาชมรายละเอียดกันค่ะ ค่ะอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น MG S5 EV รุ่น V ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่น Long Range นะคะ แบตเตอรี่ของเขานะคะ ความจุอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์อาวค่ะ สามารถวิ่งไกลสูงสุดที่ 550 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ค่ะ สำหรับแรงม้าแรงบิดของเขานะคะ คันนี้เป็นรุ่น Long Range อยู่ที่แรงม้าอยู่ที่ 245 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดที่ 350 นิวตันเมตรเลยค่ะนะคะ คันนี้สุดยอดมากๆ วิ่งไกลชาร์จไวนะคะ แล้วก็ขับสนุกด้วยนะคะ จะไม่ต้องเสียเวลาในการจอดชาร์จบ่อยๆนะคะสำหรับMG S5 EV รุ่น V Long Range คันนี้ค่ะสำหรับ S5 EV นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ ณ วันนี้เลยนะคะ จะเปลี่ยนแปลงในรุ่นอย่างเช่น รุ่นเก่าจะเป็น D D plus แล้วก็ X แล้วก็ V ใช่ไหมคะ ณ ปัจจุบันนี้ตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะคะ MG S5 EV นะคะ จะเปลี่ยนเป็น MG S5 EV Plus นะคะ นั่นก็คือรุ่น D plus X plus แล้วก็ V plus ค่ะนะคะ แต่รูปลักษณ์ภายนอกของรถจะเหมือนเดิม นะคะ ภายนอกจะเหมือนเดิมกับรุ่นเดิมนะคะ แต่ว่าภายในจะมีการปรับเปลี่ยนเช่นพวกอุปกรณ์อาจจะย้ายที่ไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แบบนี้ค่ะ เปลี่ยนย้ายที่จะไม่เหมือนเดิมนะภายในนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจะพามาชมนะคะว่าอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะสำหรับรุ่น Plus นะคะS5 EV Plus นะคะรุ่นปัจจุบันเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ เราจะจำหน่ายในรุ่นเป็นรุ่น Plus สำหรับรุ่น Plus นะคะจะในรุ่น X Plus V Plus นะคะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้น 10,000 บาทนะคะ จากรุ่นเดิมนะคะ แล้วก็รุ่น D Plus สำหรับ D Plus จะถูกลงค่ะนะคะ ถูกลงกว่าเดิม 30,000 บาทค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจะแจกแจงให้ฟัง แล้วก็จะใส่ตัวหนังสือไว้ให้นะคะว่าสำหรับรุ่น D Plus นะคะ ราคาอยู่ที่ 669,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในรุ่น D Plus ถูกลงและแถมตัว Home Charger พร้อมฟรีค่าติดตั้งให้ด้วยค่ะนะคะ ส่วนรุ่น X นะคะ รุ่น X รุ่นเดิมนะคะ X รุ่นเดิมจะอยู่ที่ 779,900 นะคะสำหรับ รุ่น X Plus จะเพิ่มขึ้น 10,000 บาทนะคะ จาก 779 ก็จะเป็น 789,900 ค่ะนะคะ และรุ่น V รุ่นนี้ค่ะ V นะคะ V รุ่น V Plus นะคะ จะอยู่ที่ 99,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าพวกตัวแบตเตอรี่ก็จะเปลี่ยนแปลงให้นะคะสำหรับรุ่น V รุ่นเดิมจะอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์ เช่นรุ่นนี้ค่ะ กิโลวัตต์ hour 64 กิโลวัตต์ hour เป็น NMC ค่ะ แต่รุ่น V Plus ค่ะ รุ่น V Plus นะคะ จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะคะ เป็น LFP ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบ LFP นะคะ ก็จะได้ในรุ่น V Plus รุ่นใหม่ล่าสุดของ S5 EV เรานะคะ จะอยู่ความจุแบตเตอรี่ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 62.2 กิโลวัตต์อาวนะคะ เป็น LFP แล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็น long range ให้ แล้วก็การวิ่งไกลวิ่งไกลสูงสุด 550 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC เท่ารุ่นเดิมค่ะนะคะ แล้วก็ออปชันต่างๆ เดี๋ยวพี่กาญจะมาแจ้งนะคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะมาชมด้านหน้าของ MG S5 EV รุ่น V นะคะรุ่นเดิมนะคะ ไม่ใช่ V Plus นะคะ รุ่นนี้รุ่น V นะคะ เป็นรถที่พี่กาญแจ้งเมื่อสักครู่นะคะ ว่าเป็นรถที่จะส่งมอบคุณลูกค้าค่ะนะคะ ด้านหน้าของ S5 EV ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเดิมหรือรุ่นปัจจุบันนะคะ ก็จะเหมือนกันเพราะว่าตามที่แจ้งก็คือรูปลักษณ์ภายนอกเหมือนเดิมเลยค่ะนะคะสำหรับไฟของเขาก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ไฟด้านหน้านะคะจะเป็น LED นะคะ พร้อมไฟ daytime running light ค่ะนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟนี่ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้านะคะทางซ้ายขวาเลยแล้วก็ตัวด้านหน้านะคะคันนี้ก็จะเป็นรุ่น V ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด long range ค่ะ ก็จะมาพร้อมกล้อง 360 องศานะคะ ด้านหน้าก็ใต้โลโก้ MG นะคะ ก็จะมีกล้องด้านหน้าให้นะคะสำหรับกระจังหน้าของรุ่นนี้นะคะ รุ่น MG S5 EV ค่ะ ก็จะเป็นแบบ Adaptive นะคะ นั่นคือ เวลา ภายในมีความร้อนนะคะ ตัวนี้ก็ตัวกระจังหน้าก็จะเปิดออกให้อัตโนมัติค่ะนะคะ เวลา ถ้าภายในมีความเย็นแล้วเขาก็จะปิดให้อัตโนมัตินะคะแบบนี้เลยค่ะ เรามาชมด้านข้างของ MG S5 EV คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมยางกันก่อนนะคะ ขนาดยางนะคะ เป็นยังไงบ้าง ยางสำหรับยางของรุ่น S5 EV จะเป็นยางแบบดีเลยนะคะของ Bridgestone นะคะ รุ่น Turanza นะคะ Turanza 6 ก็คือ 6 ค่ะนะคะ ขนาดยางของรุ่น MG S5 EV รุ่น V คันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ ก็คือ 21555 R18 ก็คือแม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ แต่สำหรับรุ่น D Plus นะคะ รุ่นเริ่มต้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ 21560 R17 นะคะล้อแม็กก็จะขอบต่างกันนะคะสำหรับรุ่นท็อปก็จะได้ขอบ 17อ๋อโทษทีค่ะขอบ 18 แบบนี้เลย ในรุ่น D Plus ก็จะได้ขอบ 17 นะคะ ซึ่ง รุ่น D Plus ก็จะมาพร้อมตัวฝาครอบให้นะคะ ก็ได้อธิบายแล้วก็คือแจ้งให้ทราบนิดนึงนะคะ ส่วนรุ่น V นะคะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กแบบนี้นะคะลาย สี two-tone แบบนี้สวยงามนะคะทำให้ดูรถดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะคะสำหรับรุ่น S5 EV ของเราก็จะเป็นรถที่แบบขับเคลื่อนล้อหลัง นะคะ และ ขับเคลื่อนล้อหลังและก็จะเป็นตัวดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ สำหรับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมตัวไฟเลี้ยวนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นเวลาใช้รถนะคะ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้น มาพร้อมกล้องนะคะ เป็นกล้อง 360 องศาค่ะ และ จะมีตัว blind spot ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยเวลารถคันอื่นที่มาใกล้เรานะคะ มันก็จะมีสัญญาณเตือนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคันนี้คุณลูกค้าติดฟิล์มของ VQ ค่ะ เป็นรถที่จะส่งมอบคุณลูกค้านะคะ คันนี้คุณลูกค้าเลือก 3 บานหน้านะคะก็คือกระจกด้านหน้านะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายขวาผู้โดยสารตอนหน้าและฝั่งผู้ขับขี่นะคะ คุณลูกค้าเลือกที่ 40%ค่ะ แล้วก็ฟิล์มเราสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ตามที่คุณลูกค้าสะดวกนะคะ 40 60 80 แล้วแต่เราสะดวกเลือกได้เลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะค่ะสำหรับบานหลังนะคะ 3 บานหลังนะคะผู้โดยสารตอนหลังซ้ายขวาแล้วก็บานหลังเลยนะคะ คุณลูกค้าเลือกที่ 60% นะคะค่ะ แล้วก็ด้านบนของเราคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมราวหลังคานะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ ต้องการที่จะ เพิ่ม สัมภาระนะคะ เวลาเราไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปธุระนะคะ เพิ่ม เป็นสามารถใส่แหลกหลังคาเพิ่มได้นะคะ แล้วก็บรรจุของได้เพิ่มมากขึ้น เพิ่มความอเนกประสงค์มากขึ้นนะคะรถสไตล์นี้เป็นรถสไตล์เป็นรถครอบครัวอยู่แล้วนะคะขับสบายๆนะคะ ท่องเที่ยวนะคะค่ะ เดี๋ยวพี่อันจะพามาชมด้านหลังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะมาชมเลยค่ะ มาชมด้านหลังของ MG S5 EV คันนี้ค่ะนะคะ ด้านหลังของเขาก็จะมาพร้อมสปอยเลอร์นะคะที่มาจากโรงงานเลย และมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เป็นแบบ LED นะคะ การใช้งานได้ระยะยาวระยะ คงทนนะคะ ก็คืออายุการใช้งานนาน แล้วก็เพิ่มแสงสว่างได้ดีใน ไฟที่เป็น LED นะคะ อายุการใช้งานนานนะคะ แล้วก็แสงสว่างดีนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะคะ ด้านหลังก็จะมาพร้อมที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะ และกล้อง 360 องศาด้านหลัง พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมดนะคะ 4 จุดเลย เพิ่มความปลอดภัยมากๆเลยค่ะ ทั้งกล้องเลย ทั้งเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะ เป็น ตัว เขาเรียกฝาท้ายไฟฟ้านะคะ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าให้เลยนะคะ การเปิดก็จะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะนะคะ เพิ่มความอเนกประสงค์ให้ลูกค้านะคะ เวลาเราถือของเยอะๆอย่างเงี้ยเราอาจจะ ใช้ ประตูท้ายไฟฟ้าได้สะดวกมากขึ้นนะคะ เราจะสามารถกดจากรีโมทก็ได้นะคะ ซึ่งกุญแจที่นี่ก็จะมีรีโมทอยู่ในกุญแจนะคะสำหรับเปิดหรือปิด ตัว ประตูท้ายไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็กดจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ค่ะ
สำหรับแผ่นรองพื้น ท้ายรถนะคะของรุ่น MG S5 รุ่น V นะคะ ก็จะสามารถปรับได้ 2 ระดับนะคะ เพื่อให้เราบรรจุสัมภาระได้มากขึ้น แบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการบรรจุสัมภาระมากขึ้น แล้วก็ นำแผ่นตัวนี้ ไปไว้เลเวลที่ 2 นะคะ ได้ 2 ระดับค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเรานำขึ้นมาปิดด้านบนอย่างนี้นะคะ ไว้สำหรับ พับเบาะด้านหลังลงไปนะคะ ให้เบาะเรียบถึงกันค่ะ ด้านล่างบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมือนะคะ ก็จะเป็นที่ปะลมยางนะคะ แล้วก็ป้ายสามเหลี่ยมนะคะ ป้ายสามเหลี่ยมก็ ไว้ วางเวลารถอาจจะเกิดเสียขึ้นมานะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยค่ะ
สำหรับ MG S5 EV นะคะ รุ่นปัจจุบันนะคะ จะแถมตัว Home Charger พร้อมฟรีค่าติดตั้งมาให้ในทุกรุ่นนะคะ ตั้งแต่รุ่น D+ X+ แล้วก็ V+ นะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นสาย Emergency Charge นะคะสำหรับชาร์จไฟบ้านได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าไปต่างจังหวัด หรือว่าไปบ้านเพื่อนบ้านญาติที่ต่างจังหวัดนะคะ ที่เขาไม่มีตัวตู้ Home Charger หรือสถานีชาร์จนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ชาร์จไว้ได้ทั้งคืนได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดของลูกค้าเลยค่ะ เวลาเดินทางต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัว Wall Box ก็คือหรือ Home Charger นะคะ ก็จะมาพร้อมตัวรถนะคะ วันที่ลูกค้ารับรถก็จะได้ตัว Home Charger ไปด้วย แล้วก็หลังจากรับรถไปแล้วก็ลูกค้าก็รอการติดต่อจากเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อนัดหมายวันติดตั้งให้นะคะ เป็นฟรีค่าติดตั้งแล้วก็ฟรีตัว Home Charge ให้แบบนี้เลยค่ะ มาชมภายในของ MG S5 EV คันนี้ค่ะว่ามีความหรูหราแล้วก็ สะดวกสบายมากขนาดไหนนะคะสำหรับออปชันที่ให้มาค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจะ วันนี้จะขออนุญาตแจ้งรายละเอียดของรุ่น ใหม่ไปด้วยเลยนะคะ ว่าภายในของเรานะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมบ้างนะคะ ที่เรายกย้าย พวกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวชาร์จ wireless charge หรือว่าที่ปรับแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีกี่จุดบ้างที่เราเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมบ้างนะคะ ซึ่งราคาที่เพิ่มขึ้นมา 10,000 ว่าคุ้มค่าขนาดไหนนะคะ แต่พี่กาญเชื่อว่าเพิ่มมา 10,000 คุ้มค่ามากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจะพามาชมค่ะว่ามีจุดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงจุดที่ 1 ก็คือเกียร์ค่ะ มีการเปลี่ยนรูปแบบเกียร์และตำแหน่งคันเกียร์ไว้ที่พวงมาลัยแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งในรุ่นเดิมตำแหน่งนี้จะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ ตำแหน่งที่ 2 ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเป็นจอทัชสกรีน จากเดิม 12.8 นิ้ว เป็น 15.6 นิ้วค่ะ ตำแหน่งที่ 3 แอร์ค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งเปิดปิดแอร์จากเดิมปุ่มสั่งการอยู่ใต้บริเวณหน้าจอทัชสกรีน เปลี่ยนมาอยู่บริเวณคอนโซลกลาง แบบนี้เลยค่ะ สามารถปรับแอร์โดยใช้ 2 นิ้วเพิ่มหรือลดแรงลมและความเย็นค่ะ และใช้ 3 นิ้วเพื่อเพิ่มหรือลดความดังของเสียงค่ะ เพิ่มระบบเป่าลมเย็นเบาะคู่หน้าทั้ง 2 ตำแหน่ง ไม่มี lumbar support หรือที่ดันหลังค่ะ ทั้งรุ่น X Plus และ V Plus เบาะนั่งจะมีรูระบายอากาศ ที่ปัดน้ำฝนโดยปกติรุ่นเดิมจะอยู่ฝั่งขวามือแบบนี้ค่ะ แต่รุ่นใหม่นะคะจะถูกย้ายที่ปัดน้ำฝนมาอยู่ฝั่งซ้ายรวมกับไฟเลี้ยวค่ะ เปลี่ยนตำแหน่ง Wireless Charger นะคะกับที่วางแก้ว โดยปกติรุ่นเดิมจะเป็นแบบนี้นะคะ เปลี่ยนมาเป็น ที่วางแก้วเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนตามภาพนี้เลยนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งเบรกมือไฟฟ้ามาอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะ ที่พักแขนและช่องเก็บของเพิ่มปุ่มเปิด
ค่ะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมตัว Panoramic Sunroof นะคะ สำหรับรุ่นนี้คันนี้นะคะคุณลูกค้าติดฟิล์มนะคะอยู่ที่ 80% แต่ส่วนใหญ่ เราจะติดฟิล์มแนะนำลูกค้าเลยว่าตัว ซันรูฟค่ะเราจะติดฟิล์มให้ที่ 80% ซึ่งเป็นความเข้มสูงนะคะสำหรับรุ่นนี้ติด 80% นะคะฟิล์ม V-Kool แต่รุ่น S5 ของเรามันก็จะมีม่านอยู่แล้วค่ะม่านสำหรับบางตัวกระจก Panoramic Sunroof ค่ะมันจะมีม่านต่างหากนะคะตัวนี้ก็สั่งการด้วยไฟฟ้านะคะ ก็เพิ่มความ สุนทรียภาพในการเดินทางนะคะสำหรับการมีซันรูฟซึ่งลูกค้าบางท่านก็จะชอบแต่ลูกค้าบอกตรงว่าลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะคะแต่ว่าสำหรับ สไตล์ของ MG ของเราก็จะมีมาให้อยู่แล้วในรุ่น S5 EV นะคะเป็น Panoramic Sunroof ไว้สำหรับเราไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะคะเวลา หน้าหนาวนะคะก็จะเพิ่มความสุนทรียภาพแล้วก็โรแมนติกให้กับการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะคะก็สามารถใช้รถคันนี้ในการท่องเที่ยว ต่างจังหวัดที่อากาศเย็นๆนะคะสามารถเปิดซันรูฟท่องเที่ยวได้เลยแล้วก็นอนในรถได้พักในรถได้มันก็เหมือนบ้านหลังนึงเลยค่ะเป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่เลยค่ะเพิ่มความสุนทรียภาพในการเดินทางมากขึ้นค่ะ เข้ามาชมด้านหลังกันต่อเลยค่ะนะคะมาดูความโอดโถงของรุ่น S5 EV กันนะคะว่าคันนี้เหมาะสำหรับ ครอบครัวขนาดไหนนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านหลังเราก็จะมาพร้อมแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะพร้อมจุดเชื่อมต่อ USB ให้1จุดเลยนะคะก็คือการ ตัวแอร์นะคะก็จะทำให้ ผู้โดยสารตอนหลังนะคะคนในครอบครัวนั่งสะดวกสบายแล้วก็เย็นสบายไปพร้อมๆกันเลยค่ะนะคะและตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะของเขานะคะก็จะมาพร้อมที่พักแขนแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะสะดวกสบายมากเลยนะคะสามารถนั่งด้านหลังแล้วก็มีที่วางแก้วให้ไปพร้อมๆกันนะคะเวลาเดินทางไกลก็จะเพิ่มความสุนทรียภาพแล้วก็ความสะดวกสบายนะคะและตัว legroom นะคะแบบนี้เลย headroom เหลือเยอะมากค่ะนั่งสะดวกสบายนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางโอ่โถงค่ะแล้วก็สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะคะเดี๋ยวพี่กาญจะแจ้งว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับ ด้านหลังวันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เบาะด้านหลังมาพร้อม ISOFIX หรือที่ยึดเบาะเด็กนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเด็กๆที่เดินทางร่วมกับผู้ใหญ่ค่ะ และสามารถปรับได้ 40-60% เพื่อพับเบาะลงและก็ทำให้ เราเพิ่ม อุปกรณ์หรือว่าสัมภาระได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับออปชันหรือว่าสเปคของรถ MG S5 EV นะคะว่าเป็นรถที่น่าใช้ขนาดไหนนะคะสำหรับ S5 EV ของเรานะคะ มีพร้อมจำหน่ายพร้อมส่งมอบทุกรุ่นนะคะสำหรับรุ่น D Plus X Plus แล้วก็ V Plus นะคะคุณลูกค้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ มีพร้อมส่งมอบทุกสีค่ะนะคะคุณลูกค้าที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นรถที่คุ้มค่ามากๆราคาไม่แพงเลยค่ะ ได้รถครอบครัวแล้วก็เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับพี่กาญได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ 064-965-2422 นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันเลย แล้วก็พี่กาญจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกโทรนะคะ ก็สามารถทักไลน์เข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันไว้ก่อนได้ค่ะ นะคะ ขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับรุ่นนี้โปรโมชั่นนี้คันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้พี่กาญขอฝาก MG S5 EV คันนี้ไว้หน่อยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆค่ะนะคะ เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับ MG4 เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆ แล้วก็สมรรถนะดียอดเยี่ยมมากค่ะนะคะสำหรับวันนี้พี่กาญขอฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ peegarn channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ตลอดทั้งปีที่พี่กาญจะนำมาให้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านตลอดทั้งปีเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้พี่กาญขออนุญาตลาไปก่อนฮัลโหล MG สวัสดีค่ะ